สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้มาคัดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวไว้เพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ของข้าวดอกพะยอม พี่น้องที่ได้รับพันธุ์ข้าวแล้วนะ เบิ่งเด้อจ้า เมล็ดมันสิเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง บางคนว่า เออ คือเม็ดลีบ บ่แม่นเด้อจ้ะ ตอนสนธยาซื้อมาตอนแรกก็คิดจั่งซั้นล่ะ สีแล้วนี่ เม็ดข้าวงามจ้ะ เม็ดข้าวก็ปกติงาม ข้าวก็บ่แข็งคือข้าวไฮ่สมัยตะกี้จ้ะ มันเป็นข้าวแบบว่าเฮาเอาไว้หุงกินได้เลยจ้ะ หุงกินได้เลย แซ่บ แซ่บคือข้าวปี คือข้าวนาปีเลยจ้ะ บ่มีปัญหา พันธุ์ข้าว ช่วงนี้คนโทรมาสั่งหลายเด้อพี่น้องจ้ะ ช่วงเขาหา ส่วนมากสิเป็นผู้เพิ่นกู้มันออกนะจ้ะพี่น้อง มันตกนรกจั่งซี้นะ เพิ่นสิฟ้าวกู้มันออกไปไฮ่ไปนา แล้วเพิ่นก็สิไปหว่านไว้นะพี่น้องจ้ะ สนธยากับพ่อใหญ่ประเสริฐกำลังฟัดข้าว <laughs> ก็สิ
ไป
ฟัดให้แน่อยู่จ้ะ ก็บ่ให้ใส่ให้ขี้ฮ้ายหลายดอกจ้ะ คันไปเห็นเม็ดคือเม็ดลีบเม็ดหยังก็
สิมีแน่อยู่
เออ ก็สิมีแน่จ้ะ อย่าไปท้อ อย่าไปท้อจ้ะ <laughs> พี่น้องที่เอาไปหว่านหลายๆ อย่าฟ้าวไปหว่านหลายๆจ้ะ มันสิลงทุนหลายโพดจ้ะ เฮาเอาไปเป็นแนวก่อนเนาะ เอาไปหว่าน เอาพันธุ์มันก่อนจ้ะ ปีแรก ปีต่อไปพี่น้องสิค่อยหว่านเอาจ้ะ บางคนก็เอาไปหยอดเอาเด้อจ้ะ เอาไปหยอดเอา ไปหยอด ใช้เครื่องหยอด หรือใช้มือหยอดเอา ตอนแรกสนธยาเอามาก็หยอดเอาคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะ บัดนี้ก็พอเฮามีเป็นพันธุ์ของเฮาแล้ว เฮาค่อยหว่านจ้ะ ยังค่อยบ่ลงทุนหลายนะพี่น้องจ้ะ คันเฮาสิเอาไปหว่านเลยพี่น้องจ้ะ สองสามสอบ ห้าสอบก็บ่พอ <laughs> เฮาต้องเอาแบบหยอดเอาก่อนจ้ะพี่น้อง <coughs> ก็ข้อเสียของข้าวอันนี้เด้อพี่น้องจ้ะ ก็คือเฟียงอะ เฟียงฟางมันนะพี่น้อง มันสิฟอยเนาะ มันสิกรอบนะจ้ะ ยามเฮาเกี่ยว เฮาสิสังเกตเลย เฮาเกี่ยว เฮาเกี่ยวเขียวๆ เลยพี่น้อง มันสิกรอบ คันกรอบนะจ้ะพี่น้อง ฟางอะ ฟางมันสิกรอบจ้ะ เฮามาเกี่ยวสิกวดกวดมันหักเลยจ้ะ แล้วบัดนี้พอสีเป็นเม็ดข้าว เม็ดข้าวสิบ่หล่นเบิดเลยจ้ะ มันสิมีแบบติดข้อข้าวมานำนะ เฟียงมันกรอบ เวลามันแห้งแล้วมันก็สิหายไปของมันนี่แหละ มันก็ร่วงก็หล่น มันก็ติดไปแน่จังซี้ เฮาก็ไปมาสีกินมาขายก็ได้
นี่สิติดมาสิ
เนี่ย เนี่ย มันสิติดแบบนี้แน่จ้ะ แต่ก็บ่หลาย หลายก็บ่มีปัญหา เฮาเก็บไว้ ยามเฮามาสีมันก็ร่วงแน่แล้วจ้ะ แต่ว่ายามเฮาเอามาหว่าน เฮาก็อาจจะเอามาฟัดแน่หยังแน่จ้ะ จังซี้แหละ สนธยาก็เอามาฟัดยามสิหว่าน คันเฮามีหลายเฮาก็หว่านไปเทิงจังซี้เลยก็บ่เป็นหยัง จะเอาแค่มื้อคลิปนี้จะเอามาฝากแค่นี้ก่อนจ้ะ เผื่อพี่น้องผู้ใดอยากได้พันธุ์จ้ะ ตอนนี้ก็เกือบสิเบิดแล้วล่ะ พ่อใหญ่เสือส่งไปหลายเติบแล้วจ้ะ ก็ว่าบ่เก็บไว้จ้ะ สิเอาปีต่อปี บ่ได้เก็บไว้ค้างปีจ้ะ เม็ดพันธุ์ก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ มีคนมาสั่งหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้ละ 5 ผู้ละ 10 ผู้ละ 20 จ้ะ เอาวิดีโอนี่ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาคือบ่เอาของสนมัน
ของสนล่ะ
เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิคัดให้เพิ่น ก็อีกเนี่ย เห็นไหม ข้าวที่เขาบอก
เบิ่ง เมล็ด
แต่พรุ่งนี้เขาจะไปส่งให้เขาใหม่อีกเด้ จะสั่งใหม่อีกเด้นี่
ไม่ชัด
มันบ่มีลม มันบ่มีลม ตรงนี้มันจะเป็นเม็ดลีบ มันจะบ่แดง แม่จะตัดออก ค่ะ เมื่อเช้าไปส่งอีกเจ้าหนึ่ง กลับมาตอนเย็นเจ้าหนึ่งมาสั่งอีก เลยต้องทำใหม่ไป มาคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ อันนี้เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์นั้น เราจะไม่ให้เมล็ดลีบมันไปเยอะ เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่แดง มันจะลีบ เนี่ยเห็นไหม มาถ่ายเบิ่งสองหม่องนะ เดี๋ยว ถ่ายเห็นตัดทิ้งบ่
เนี่ย
แม่ก็จะฟัดอย่างนี้แหละ ฟัดไปเรื่อยๆ จนเม็ดมันจะ เดี๋ยวแม่ต้องเลือกก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายมาอีกรอบนึง จนรอให้ข้าวมันงามกว่านี้ก่อน เนี่ยพี่น้องจ๋า ข้าวดอกพยอมมันจะข้อเสียตรงนี้แหละ แต่เราไปสีกินไม่มีปัญหาจ้ะ โรงสีมันคัดได้หมด ฟางมันจะกรอบพี่น้องจ้ะ คนอีสานก็เอิ้นว่าเฟี้ยง เฟี้ยงมันกรอบ เฟี้ยงมันฟอยนะพี่น้อง เวลาเขาเกี่ยวสิ มันกรอบนะ มันควบควบ แต่ว่ามันจับหักเนี่ย เพราะเลยจ้ะ มันไม่เหนียว มันจะไม่หยาบ ฟางมันนะจ้ะ ไอ้ต้นข้าวมันจะกรอบมากพี่น้อง เนี่ยแบบมันขาดมาอย่างนี้เลย แต่ถ้าสนธยาไปสีกินจะไม่เลือกอะไรนะคะ ให้โรงสีมันทำงานไปเลย แต่ถ้าสนธยาจะส่งให้ลูกค้า สนธยาจะส่งเมล็ดให้ลูกค้า สนธยาก็จะเอามาเลือกหน่อยนะพี่น้องจ้ะ ไม่ให้มันติดไปเยอะเนาะ ข้อเสียของเขาก็คือนี่แหละค่ะ มันกรอบ ฟางมันกรอบแล้วเขาจะติดอันนี้เยอะเนี่ย สนธยาก็จะมาคอยบีบพี่น้องจ้ะ ถ้าเราจะเอาอะไรมายี ยีขวดอะไรมายีไม่ได้พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเกสรข้าวมันจะทำให้ข้าวไม่งอกนะเนี่ย หมายถึงตรงเนี้ย หัวนมข้าวอะ หัวจุกข้าวตรงเนี้ยพี่น้องจ้ะ กลัวเขาจะหลุดออกไม่ดีเนาะ ก็เลยต้องค่อยๆ กำเอาแบบนี้ เนี่ยค่อยๆกำแบบนี้จ้ะ มันมะลิหอมเฮาหรอก แต่เวลาไปสีเป็นข้าวสารแล้วก็จะเป็นเม็ดดีมากพี่น้องจ้ะ กินอร่อย มันไม่แข็งเหมือนข้าวไร่สมัยก่อนนะพี่น้อง แต่ข้อเสียเขาคือ ไอ้ฟางอะ เฟี้ยงมันกรอบแค่นั้นแหละพี่น้อง ถ้าเราไปสีโรงสีข้าวเขาก็ไม่ได้เลือกงี้หรอกจ้ะ ก็ไปสีกินธรรมดาจ้ะ มันก็ออกอยู่นะ แต่อันนี้จะคัดเมล็ดไปให้ลูกค้าค่ะ ก็จะมานั่งยีๆกำๆให้มันหลุดออก ช่วงนี้เมล็ดพันธุ์มีคนสั่งมาเยอะๆ เข้ามาเรื่อยๆอยู่ ก็คงจะใกล้หมดหรือยังไงไม่รู้ พ่อใหญ่เสิร์ช อันต้องถามพ่อใหญ่เสิร์ชด้วยจ้ะ จ้ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามที่เข้ามาชมทุกท่านนะคะ ใช่จ้ะ อีกรอบนึง โอเค อ้าวแล้ว บ่ไปไหนสิมื้อนี้ บ่ได้ไปเลยมื้อนี้ เจ็บแอวเจ็บหลังนี่แหละ เจ็บ เบิ่งเด้อ ใกล้ๆ ไคแน่แล้ว ไม่ค่อยมีหรอก เป็นโดยรวมแล้วก็โอเคอะ เนี่ย อยากให้มันติดเลย มาถ่ายไกลๆไป มันบ่ค่อยมีอันสากหลากละ มันก็มีแต่เม็ดข้าวละ ไป ถ่ายออโต้ พอเนาะ